หามาเบ่งการจูดเอาน้ำมันน้ำมันต้นตะแบงมาจูดเอาอยู่ข้างๆวัดมันก็จิเจะจีเจะกบตะแบงใบเนาะจาะกบตะแบงแล้วก็มาจูดแนวนี้จูดกระตุ้นเพื่อให้กระตุ้นน้ำมันมันออกหลังจากจูดแนวนี้เอกากระปะไว้ประมาณอยู่สองมือสามมือแล้วเอากระจึงมาเก็บ มาอยู่เขมนาเขมนาเขมวัดอยู่ข้างวัดติดกำแพงวัดมาจุดไว้จุดกลางเวนแน่จุดยำคำแน่มือจุดกลางเวนมือน,นาจุดยำคำแต่ขณะเอาจุดยำคำแล้วมันสีออกหลายคนจุดกลางเวน อวยยามน้ำมันมันออกมันยามกลางคืนกลางคืนมันที่ผลิตน้ำมันออกมามันมาบอนที่เป็นบาดแผลนี่บอนเดี่ยากระตุ้นมันนี่มันก็จะผลิตออกมามันก็จะเป็นน้ำมันย่อยลงไวให้เราเก็บเราเอาไปใส่ซอยใส่ประโยชน์มันต้นตะแบง คือกันกับต้นซาดต้นยางต้นตะแบงไม่ตะกุนเดียวกันเป็นไม้ให้ยางเราไปเห็ดเงินเหดซานก็ได้มียางมีน้ำมันเ,นเพิ่นเผาแล้วกระป้าไปแนวนี้แล้วหดมือหดยามเขาก็จึงค่อยมาเก็บมาเอามันมาตักเอาน้ำมัน มาจูดน้ำมันยางกลางคืนจูดกลางเวรยนยานมันโบไลดีก็เลยว่ามาจูดเอากลางคืนเอาน้ำมันมันจินองไลออกมาดีสบายดีเมื่อนี้สีพาไปเก็บ น้ำมันยางน้ำมันตะแบงไปเก็บน้ำมันตะแบงเอามาใส่แทนน้ำมันยางเพราะว่ากกยางหาบ่อค่อยมีอยู่แถวนี้ก็เลยว่าจุดน้ำมันตะแบงไวแล้วมือนี้สิไปเก็บอยู่ใกล้วัดอยู่ข้างวัดเก็บเอาน้ำมัน อเนกกตะแบงกกตะแบงหญกกกตะแบงเป็นไม่ตะกุลกกซาดกกซาดกกยางเป็นไม่ให้น้ำมันไปที่มาเอาน้ำมันของกกตะแบงนี่ มาเบิ่งว่าได้ลายบันไดเที่เยาจูดไวอันเอันนี้แม่นน้ำมันตะแบงที่เอาจูดไว้ออกโบาลายบันไดโบาลาณโบาลายคือกันกันกบน้ำมันต้นยาง ช่วงนี้ก็เจ้าวิกฤตันนั่นวิกฤตโควิดก็เลยว่าไปบอนอื่นบ่อยออกบ้านบ่อยก็เลยต้องได้มาเอาอยู่นี่ มาเามา,มาตองใส่้าตองใส่กระตุกไว้ขั้นเฮาบ่าตองเลยมันเพิ่อนอยากเป็นตะกอนจับกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอน้ำมันตะแบงนี่มุคือน้ำมันยาง น้ำมันยางแล้วเอาโบจำเป็นตองก็ได้ที่บอคอยจับกันปานใดเก็บมาก็หลายมือแล้วคอยเก็บเธอละเล็กเธอละน้อยอคุณประโยชน์ในการใส่แม่เอาใส่แทนน้ำมันยางใส่ไว้ไปลึบไปลาน ยามเขาเขียนหนังสือใบลานมาเอาเล็กจานขีดใส่ใบลานใบลานมันก็จะเป็นห้องเป็นคลองตัวหนังสือหลังจากนั้นเขาก็เอาขีดทานตํำมุนมุนตํำละเอียดละเอียดแล้วก็มาก่อยใส่น้ำมันยางแล้วเอาน้ำมันยางนี่เป็นลึบลึบในะขีดทานกำลังมาน้ำม,มันยางนี่ก็จะเป็นโรงห้องโรงห้องที่เขาเขียนใบลานนั้น ล้โรงห้องมันก็จะเป็นต้นเป็นสีดำสีดำเข้าแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือ,อเห็นตัวหนังสือแจ้งขึ้นบอลที่เราเขียนขีดเป็นข้องนะหลังจากเขามาเก็บมา,าแล้วก็ได้ขูดอนามัยออก,อ,อ,กนอนามัยออกแล้วก็จูดใหม่บลอนามัยออกแล้วจากเปื้อนอ ดำๆน้ํามันดําดําเหมือนอันที่เฮาจูทเฮาจูทแล้วมันซึมลงไปดํา